อาฏานาฏิยปริตร ขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้าผู้มีตาทิพย์ ผู้มีพระสิริมงคล ขอนอบน้อมแด่พระสิกขีพุทธเจ้า ผู้ทรงอนุเคราะห์แก่สัตว์ทั้งปวงทั่วหน้า ขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูพุทธเจ้า ผู้ชำระกิเลสสิ้นแล้ว ผู้มีตบะ ขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทะพุทธเจ้า ผู้ย่ำยีมารและเสนามาร ขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนะพุทธเจ้า ผู้ลอยบาปแล้ว ผู้มีพรหมจรรย์อันอยู่จบแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะพุทธเจ้า ผู้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสพุทธเจ้า ผู้เป็นสิริแห่งศากยบุตร พระพุทธเจ้าพระองค์ใดได้แสดงแล้ว ซึ่งธรรมนี้เพื่อบรรเทาทุกข์ทั้งปวง อนึ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่าใดในโลก ผู้ดับกิเลสได้แล้ว รู้แจ้งธรรมตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้ไม่กล่าวร้าย เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้านอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ผู้เป็นพระโคดม ผู้ทรงเกื้อกูลเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และข้อปฏิบัติ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปราศจากความสะทกสะท้าน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ ซึ่งได้อุบัติแล้วคือ พระตัณหังกรผู้กล้าหาญ พระเมธังกรผู้มียศใหญ่ พระสรณังกรผู้เกื้อกูลแก่โลก พระทีปังกรผู้มีปัญญาอันรุ่งเรือง พระโกณฑัญญะผู้เป็นประมุขแห่งหมู่ชน พระมังคละผู้เป็นบุรุษประเสริฐ พระสุมาณะผู้มีพระหทัยงาม พระเรวตะผู้เพิ่มพูนความยินดี พระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณ พระอโนมัทสีผู้สูงสุดในหมู่ชน พระปทุมะผู้ทำโลกให้สว่าง พระนารทะผู้เป็นสารถีประเสริฐ พระปทุมุตตระผู้เป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ พระสุเมธะผู้หาบุคคลเปรียบไม่ได้ พระสุชาตะผู้เลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวง พระปิยทัสสีผู้ประเสริฐกว่าหมู่นรชน พระอัฏฐทัสสีผู้มีพระกรุณา พระธรรมทัสสีผู้บรรเทาความมืด พระสิทธัตถะผู้หาบุคคลเสมอมิได้ในโลก พระติสสะผู้ประเสริฐกว่าจอมปราชญ์ทั้งหลาย พระปุสสะผู้ประทานธรรมอันประเสริฐ พระวิปัสสี ผู้หาที่เปรียบมิได้ พระสิกขี ผู้เป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ พระเวสสภู ผู้ประทานความสุข พระกกุสันทะ ผู้นำสัตว์ออกจากเครื่องกันดาร คือกิเลส พระโกนาคมนะ ผู้หักเสียซึ่งข้าศึก คือกิเลส พระกัสสปะ ผู้สมบูรณ์ด้วยพระสิริ พระโคตมะ ผู้ประเสริฐกว่าหมู่ศากยราช พระพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดี เหล่าอื่นก็ดี มีจำนวนหลายร้อยโกฏ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เสมอเหมือนกันหมด พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นล้วนมีฤทธิ์ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ประกอบด้วยกำลังญาณสิบประการ ประกอบด้วยญาณแห่งความกล้ากล้า พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ตรัสรู้ประเสริฐ เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งฐานะอันสูงสุด พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ทรงบรรลือสีหนาทปราศจากความสะทกสะท้าน ในท่ามกลางบริษัททั้งหลาย ทรงแสดงธรรมจักรอันประเสริฐ อันใครๆในโลกไม่สามารถกล่าวคัดค้านได้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น พระองค์ทรงเป็นผู้นำ ทรงประกอบไปด้วยพุทธธรรม สิบแปด ประการ และทรงประกอบด้วยพระลักษณะ สามสิบสอง ประการ และเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งอนุพยัญชนะ แปดสิบ หมายถึงส่วนย่อยจากพระลักษณะ สามสิบสอง ประการ ทรงมีพระรัศมีอันงาม ด้วยพระรัศมีอันมีมณฑลข้างละวา พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเป็นพระมุนีผู้ประเสริฐ พระพุทธเจ้าเหล่านั้น ล้วนเป็นพระสัพพัญญู ล้วนเป็นพระขีณาสพ ผู้ชนะ มีพระรัศมีมาก มีพระเดชมาก มีพระปัญญามาก มีพระกำลังมาก มีพระกรุณามาก เป็นนักปราชญ์ นำสุขมาเพื่อสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นเกาะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัย เป็นที่ต้านทาน และเป็นที่เร้นของสัตว์ เป็นคติ เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นที่ยินดีมาก เป็นที่ระลึก และทรงแสวงหาผลประโยชน์ เพื่อมนุษย์โลกกับเทวโลก พระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเป็นเบื้องหน้าของสัตว์ ข้าพเจ้าขอวันทาพระบาทของพระพุทธเจ้าเหล่านั้นด้วยเศียรเกล้า และขอวันทาพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ผู้เป็นบุรุษอันสูงสุด ผู้เป็นพระตถาคต ด้วยวาจาและใจทีเดียว ในที่นอนด้วย ในที่นั่งด้วย ในที่ยืนด้วย แม้ในที่เดินด้วย ด้วยคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้า ผู้กระทำความระงับ จงรักษาข้าพเจ้า ด้วยความสุขในกาลทุกเมื่อ ข้าพเจ้าผู้อันคุณธรรมแห่งพระพุทธเจ้าเหล่านั้น ทรงรักษาแล้วจงเป็นผู้ระงับ พ้นแล้วจากภัยทั้งปวง และพ้นแล้วจากโรคทั้งปวง เว้นแล้วจากความเดือดร้อนทั้งปวง ล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง จงเป็นผู้ดับทุกข์ทั้งปวงด้วย ด้วยสัจจะ ด้วยศีล ด้วยกำลังแห่งขันติ และเมตตาของพระพุทธเจ้าเหล่านั้น แม้คุณธรรมเหล่านั้น จงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข คนธรรพ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศบูรพา แม้คนธรรพ์เหล่านั้น จงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข เทวดาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศทักษิณ แม้เทวดาเหล่านั้น จงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข นาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศปัจฉิม แม้นาคเหล่านั้น จงตามรักษาข้าพเจ้าด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข ยักษ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก มีอยู่ในด้านทิศอุดร แม้ยักษ์เหล่านั้น จงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข ท้าวทัตรัตน์อยู่ประจำทิศบูรพา ท้าววิรุฬหกอยู่ประจำทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์อยู่ประจำทิศปัจฉิม ท้าวเวสสุวรรณอยู่ประจำทิศอุดร มหาราชทั้งสี่เหล่านั้นเป็นผู้รักษาโลก แม้มหาราชเหล่านั้นจงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข เทวดาและนาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มาก ซึ่งสถิตอยู่ในอากาศก็ดี สถิตอยู่ในภาคพื้นดินก็ดี แม้เทวดาและนาคเหล่านั้น จงตามรักษาข้าพเจ้า ด้วยความเป็นผู้ไม่มีโรค ด้วยความสุข